คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
แดงเต็มยัง
เลนนับดิ
แดงไม่มีคนมา
เดี๋ยวไปแดงอ่ะ เดี๋ยว
ส้มมีแค่ผมคนเดียวตอนเนี้ย
ผมกำลังไปเติมอีกหนึ่งเป็นสองแล้วขาดอีก
ชมพูเต็มสล็อตนะดีจีอ่ะ
สี่
แม่ใครมาดีจีมั่ง
ดีจีเราไม่มีคนมาใช่ป่ะถ้างั้นต้องถอดวอลลอดไปโอเวอร์ก็ได้ถ้างั้นนะ ไม่งั้นมันไม่ไหวหรอกเฮียเราสองคนเอง
บอสอันนั้นบอสไป
นะอ้าวไม่ใช่ส้มตำเหรอ
บอส
เอาไอ้เหี้ย
ผมอยู่คนเดียวส้มเนี่ย
โอ้ยปล่อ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 ยชมพูนัวชมพูชมพู6-6เจอกันเราไปโอเวอร์รอด
ไม่ เอาไง
เราไปโอเวอร์เลยโอ้โหชมพู6-6เฮียปล่อยไป
โอเวอร์ทันเหรอวะ
ทันทันทัน
อ๋อทันทัน
มีใครมาส้มไหมเนี่ย
ทันนาทีเดียวก็ทันถ้ามาลงมาแบบตรงๆถ้าไม่ชน
มังกรแดงอย่างเยอะ
เพิ่มมาเนี่ย
ว่าทันหรือเปล่าอ่ะ
โอเวอร์ทันครับหลอด
โอเวอร์ทันมา
ทันทันหลอดกับจ่ายทันนะโอเวอร์สองคน
อย่าลืมทิ้งร้านแดงไว้บ้างนะร้านแดงเผื่อได้งานเปีย
ไม่ต้องมาแล้วเขาไม่มีใครมา
เอาโอเวอร์
ส้มส้ม
โอเวอร์เรามาโอเวอร์เรามา
โอเวอร์ถึงแล้ว
ส้มอ่ะมีใครมาไหมเนี่ย
โอ้
ทันเหมือนจะทัน
สงครามโลกโอเวอร์เฮ้ยมาหน่อย
บอสนี่อย่างนี้อย่างนี้บอส
เฮียไม่มีใครมาโอเวอร์เลย
ไม่เป็นไรจอดเลยจอดเลย
โอ้หลอด
ดีตีอ่ะเดี๋ยว
เฮีย แล้วไม่มีใครมาโอเวอร์เลยวะเฮีย
สีดำเลย
โอ้โห
จ่อย
สงครามโลก
เดี๋ยวคุณไว้ว่ะ
ไหน
เฮียมันไม่มีใครมาช่วยเราเลยสัตว์
ไม่จ่อยดีจีเหรอ
โอเวอร์
โยกมาโอเวอร์ไม่มีใครมาเลยนี่โยกมาโอเวอร์กัน
6-7ตีอะโอเวอร์ได้มันจัด
ฟรีแดงฟรี
โอเคสวยสวยสวย ช็อตนี้แหละได้เฉิด ลาด ลุกนั่งนี้โชว์ไปหลอดลุกนั่งมาโอ้โหแฮงโอเวอร์6ไหวไหวไหวเดี๋ยวกูลื้อหมดเดี๋ยวกูลื้อหมดแค่นั้นกูลามเมง กลัวโดนเทพี่กลัวโดนเทรดอย่างเดียวเลยเว้ยประเด็นนะไอ้เหี้ย หลอดเราเจอสีอะไร
โอ้กูเสียหลักเลย ลงทิศเลย
หลอด ยัง อีกที
มึงเติมแพ็คเหรอ
หลอด เราเจออะไรเนี่ยหรือว่ายัง
อะไรเหรอ
เราเจออะไรหลอดเราเจอแดงเหรอ
แพ็คเหรอ
เราเจอเกาะแดงเราเจอเกาะแดง
เออแม่อันนี้เราจะตีตรงไหน
อันนี้รถเขาให้
สีแดงไง2-2เหรอ
เต็ม
สีแดงเขากี่คนหลอด ไม่เราเจอนู่นไม่ใช่เหรอหรือเราเจอนี่ เราเจอนี่เหรอ
อ๋อผมเจอนู่น
เราเจอนู่นเราเจอสีแดงนู่น
สีแดงพี่ผมเจอเทา
ได้ครับได้
ไป ตกใจเลยเราเจอน้ำตานี่หกเต็มโตอะ ไอ้หลอดเล่นมาเดินหลอด
โอ้โอ้แม่งโคตรเยอะอะ
เฮียเขาจะรอเมกูหลอด
ตาย
ตายหนึ่ง
ไอ้หลอดตาย
ทำไมหลอดทำอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องกลัวเราไหว
ตำไม่ได้เล่นเหรอส้มตำ
จะขึ้นเอาใหม่
ว่ามีอยู่สองต่อสู้ชีวิตจัด
ผมเล่น ผมโดนพี่มาร์คตีตาย
ฮัลโหลครับวันนี้อย่าลืมส่งเงินแก๊งนะครับน้องชายเล็กพี่ชายใหญ่
ไปที่
จ้า
ส่งที่ไหน
เงินส่งกับเรียวครับของส่งกับผมหัวบ้านอ่ะ
จ่ายพี่แพท
ตายเฮ้ย หลอด
ไอ้เรื่องมึงฟาร์มอะไรมึงฟาร์มรอบเมืองเหรอ
ตอนนี้ฟาร์มเกาะอย่างเดียว
หลอด
ไม้เหล็ก
เย้แผ่นเกินคุณสอง
ไม่ควรแม่กู
เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนละสาวเปลี่ยนเหรอ
ไล่โพ
เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนเหรอ
โอไป6,000เศษ
เอาไปหลอดตีไปหลอดตีไป หลอดมึงไม่มีนะหลอดไอ้เหี้ยกูตีไอ้เหี้ย เฮ้ยสัตว์ไอ้จ่อยตีมันจะตีไอ้หลอดไม่เอาเลยบอกไปสอง
ชนะแล้วหนึ่งแมตช์
เฮ้ย เหี้ย หลอดไม่เอาเลยหลอดจริงๆเมื่อกี้หลอดรอแค่รอเมย์ขอบคุณครับ
แต่แบบแกไม่เต็มที่
มีเกาะเหลือว่านี่กดไป5แล้วขอสัก2-3ตัวดิไอ้เหี้ย
ได้
หลอดไม่เอาเลยหลอดมงไม่หยุด
ต้องเจอใครต่อวะ
นั่นดิต้องจับใหม่ปะเนี่ย มันต้องจับใหม่ปะไม่รู้ว่ามันโอ้โห
เคยเล่นอย่างงี้วะไอ้เนี่ย ใช่ปะเดี๋ยวจับก่อน
โคตรมัน หนนอยู่ไงขอเลย โอ้ยพอแล้วไม่ได้ใช้เยอะหรอกไม่ได้ใช้เยอะหรอก
มันต้องจับยังไงต่อ
ไม่รู้น่าต้องจับใหม่มันเยอะอะ6 7 7 8ตี้อะ
แต่สีม่วงเขาไม่ครบสีม่วงไม่มีใครครบอีก
มันไม่มีใครครบไงเลยนั่งหมด
นั่งใหม่
หลอดเอาตี้ที่มันแบบไม่เกิน4อ่ะ
เอ้ยอาทิตย์นี้พี่เกียวไม่อยู่พาพี่ไปผับป่ะไปป่ะไปป่ะ
อยู่ในช่อง
ไม่ได้ยินเสียงพี่ชายเลยหมายถึงอะไรไม่ได้ยินเสียงพี่เหรอโหลโหลต้องได้ยินดิโอ้ยช็อตไอ้จ่อยเจอเฉิดจัด เฮีย จับปืนประชาชีวิตจับไม้ก็แบบนี้แหละ
สงสารมีกันอยู่สองหน่อ
สีอะไรเนี่ย
จ่อยในปั๊มมา
เจอสีอะไร
มีกันอยู่สองหน่อ
น้ำตาล
โอ้โหสี่เอ้ยโอ้โห มา อุ้ยไม่ตาย ตายหนึ่ง
ไปแล้วไปเล่น
ตายสอง อุ้ยไม่รู้เอ้า
มา2 2 4แต่เราเอา
สวยรอด
เฮ้ยเหลือคนเดียว
จ่อยถอยลงมา
ไม่มีไรไม่มีไรเอาขึ้นไปดิ
2-4เราเกือบชนะ
ไม่พี่
เกือบชนะก็เท่ากับแพ้อยู่ดี
ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้แต่เขาเหลือคนเดียวอ่ะ ดูดิ2-4ตอนนี้เหลือ
อุ้ยเชี่ยแทงไม่ทัน
เราชนะ ยัง ดี เอาจัด ไอหลอดจอยหลอด คนเดียวอ่ะเขาเหลือคนเดียวอ่ะ อีกคน
เอาวะ เสียไปได้เสียไปได้เสียไปได้
ของจริงว่ะ
ได้พี่
ศพเขาอยู่บนหลังคาปั๊ม
อีกทีนึงขออีกทีนึงใจ
ซื้อ20คู่เขาติดต่อมาไหมล่ะพี่
แข่งหัวกูแข่งเป๊ก หัวกูแข่งเป๊ก
อีกศพนึงไม่อยู่หลัง
หัวกูแข็งเป๊กไอสัตว์มาดิหัวกูแข็งเหมือนน็อตหัวกูแข็งเป๊ก อุ้ยหลอดหลอด
โชคดี
ไอ้เชี่ยเอ้ยหลอดไอ้หลอดบอกไม่พักเลยหัวกูแข็งเป๊กสัตว์มาดิ เฮียหัวกูแข็งยังน็อตกูอัพมาละ มาดิสัตว์อย่าอย่าอย่านมนม มาดิสัตว์มาดิสัตว์ มาดิสัตว์ตาย
ตายไม่พัก เหลือ1-1ละ
หลอด แต่เราไหวเราไหวหลอดเราไหว
เดี๋ยวคุณกิน
ไอ้หลอดตายไม่พักเลย มาดิเฮียอะไรอ่ะ
คือมันมีศพฝั่งเขาอ่ะเพื่อนไปอยู่บนปั๊มเลย
มาดิหลอด
หาเพื่อนเขาไม่เจอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย หลอดตายไม่พักไอ้สัตว์ หลอดเอดีพี่จะหมดแล้วนะหลอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเหรอ ไปละ มาดิ มาดิเฮ้ยเฮียตัวขวับไปไหนอะ สวยหลอด มาตีไป
เหลือ2-1 2-1
สวยเฮีย
ชนะสี่ว่ะ
ชนะเว้ย โอ้โห หวานมาเห็นข้างหลังกูท้อเลย
หมดเอดีไปกี่อันวะ
เฮ้ยไม่เอดีหมด หนนเติมของหน่อยหนน
เหลือ2เก็บ5ว่ะ
หนนเติมของหน่อยขอเอดีเกาะหน่อยสัก2-3อัน
บอสมารับพาวหน่อยบอสไม่มีตังพาวรถ
อย่าง2-3อัน
ผมฟังหาตังให้หน่อย2,000
ไหวอย่างนี้เราไหวละ อย่างนี้เราไหวละหลอดโอ้โห
ขออนุญาตนะ
โอ้โห
มาโอ้โห
พอเหรอหลอดด่าเติมเปล่า
อย่าให้กูตาย
เต็มพอกันไหมน่ะ
ไหวหลอดขอแข็งแข็ง
หล่อแล้ว
อยู่ไหม
ได้ไม่
กูยังแข็งไอ้ขอพี่ขอไฮไลท์เลยปั๊มนี้พี่ขอไฮไลท์เว้ย
ไอเหตุการณ์เมื่อกี้เกิดขึ้นน่ะ คือจริงๆ
ตีไปเจ็ด
มีการพูดคุยกันแล้วว่าจริงๆ
ตีไปเจ็ด
ตั้งแต่แรกอะนะคือมันเหมือนติดต่อผ่านในทางไอซีเนาะ
หลอดจ่อย
เรียกมาแต่จริงๆแล้วยังไม่ได้มี
ลงแล้วแค่นี้ก็ลงแล้วกูตีไปเจ็ดแล้วหลอด
อันนี้พอเข้าใจไหม
เรื่องผู้หญิงอะลุง
เรื่องเมื่อกี้
เอาก็ที่คุยเมื่อกี้อะนะ
ใช่ใช่ก็คือทาง สภาอ้วนหรือนายกอะไรเงี้ยคือเขายังไม่ได้มีบทสรุปเพราะ มันเป็นในเรื่องของข้างในเนอะเพราะว่าเขาเรียกข้างใน เขายังไม่ได้ตัดสินอะไร ทั้งสิ้นเลย
ตายสองอุ้ย ฮะเขาดึงศพหลอด เชี่ยเขาดึงศพหลอดออกจากมือ
ผมก็แค่อยาก
อีกรอบใช่ไหม
อะไรนะ
ไปคุยอีกรอบเหรอ
ใช่ผมแค่ไปถามเฉยๆผมสงสัยว่าทำไมสภาถึงเลือกให้เล่นให้แบบให้เขามาคุยกันอะไรเงี้ย สภาบอกว่าก็ตอนแรกจริงๆเขาเรียกใน IC แต่ถ้าสรุปตัดจบอะยังไงก็ต้องตัดจบอยู่แล้วให้เล่นไม่ได้ อันนี้ในมุมมองของสภากับทางนายกนะ เอาไปถาม
เขาให้เขาคุยตั้งนานนะเขาไม่บอกเลย
มันเป็นเรื่องเริ่มมาจาก IC ไงพอยื่นหลักฐานอะไรเสร็จสับ ก็เนี่ยที่ไก่เกลี่ยนั่นแหละก็คือจบว่าเล่นไม่ได้
ตายอีก
เพราะเขาอยู่คนละตำแหน่ง
เพราะเขาอยู่คนละตำแหน่งเพราะไม่ใช่มีนายกลงมาเคลียร์ตั้งแต่แรกไง กูคุยกับนายกเมื่อกี้ไปแล้ว น่าจะเป็นเล็ก
ตายอีก
ปะเล็กแท็ก
ตายอีก ตายอีกจอยเอาเป็นร้อยมาดิ มาดิ
2 เก็บ 5เหลือ 2-2ตอนเนี้ย
ชื่อใครวะโรดี้
ไอ้หนนนี่อวยไม่หยุดเลย
อะไรนะ
ดูดิมึงภูมิใจ
คนเมื่อกี้เขาชื่ออะไรนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือน
ใครนะใครนะ
สไลด์ไม่มี
ใครนะไก่หลอด
สไลด์ไม่มีหลอดสไลด์ไม่มี
ตอนเนี้ยเขาเหลือ2คนอ่ะเขามี5คนอ่ะเรามี2อ่ะ
หลอด
อย่างเอาอ่ะเมื่อกี้ก็2 เก็บ 4
คือเหตุ
ตายอีก
นั่นแหละ
ตายอีกตายอีกโอ้ยหลอดตีกูหลอดไอ้กูจะตีอยู่หลอดอย่าสอนหลอดอย่าสอนจอยโอ้หลอด โอ้หลอดตีกู โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
กูจะเชื่ออยู่แล้วเมื่อกี้
แคปด้วยนะแคปด้วยนะ
โอ้
ออกเลยฮะออกเลย
ขอบคุณครับ
ออกไปฮะ
ขอบคุณครับโอ้หลอดตีกูถ้าหลอดไม่ตีเมื่อกี้ไม่ตีได้นะเว้ยพี่รอเทศโหตัวแข็งเป๊กไอ้เหี้ยไอ้หลอดให้กูไม้เดียวเลย
ตีปืนยัง
หลอดถ้าหลอดไม่ตีนี่เมื่อกี้กูเอาอีกโอ้โหหลอดตีกูไม้เดียวเลยกูสู้เขาหัวโคตรแข็งหลอดให้กูไม้เดียว
พี่จะตีเลยอ่ะไปดิ
เดี๋ยวเจอเลเวลไหนวะ
โอ้โหหลอดมัน
ไม่พี่เลี้ยวแต่ของผมนี่มันลดลงแบบลดลงไม่ได้ลดลงแบบนั้นนะลดลงแบบลดลงแบบจาก50ลดลงไป4
หลอดโคตรโยน
ว่าไง
รับในเว็บพี่เลี้ยวรับในเว็บ
ลดลงไป4นี่คือมึงแทบไม่ใช้เลยนะ GPU อะ
ไม่คือใช้อยู่50แล้วขี่รถอยู่พอเข้ากลางเมือง
ถ้าหลอดไม่เอานี่ไปนะนี่เอาให้อีกเงี้ยแบบมันเข้าเหลี่ยมแล้วอะมันแบบพร้อมจะใส่แล้ว
ลุงตีหนูทำไม
ก็เราหน้าตี
มันเยอะกว่าเดิมมันลดบ้างพอมันลดแล้วมันก็ค้างไปเลยทีนี้ผมสังเกตแล้วมันเป็น
ที่มันลดเพราะมันค้างวะ
ลุง
ไม่ใช่ว่ามันจะพัง
นะเลยเป็นแสนเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไป
อยู่ชั่วโมงครึ่งอ่ะได้หนึ่ง
อามยังมีรถอยู่ไหมอ่ะ
ทำอะไรนะ
ไม่ทันเนี่ย
ผมมีคีเกอร์
ชั่วโมงนึงเหรอชั่วโมงครึ่งได้เท่าไหร่นะ
วันนั้นอ่ะ
แสนหนึ่ง
มีสงการไปอยู่กับมังกรแดง
รวยๆดิ
ใช่ใช่แต่ว่าต้องขยัน
รถพี่หนนเอ้ยมันเป็นรถพี่เกี้ยวคันนั้นน่ะเบนซ์สงการคันนั้นน่ะ
โอ้ลุงตีหัวหนูไม่พักเลย
เอาของ
เราน่าจะรวยแล้วเขาเล่นกี่วันแล้วเนี่ย เขาวันที่3
รวยดิ คนมีรถรวยจัดเลยคนไม่มีรถงอมเมียจกปูนไม่ได้
ไปดีกว่าไว้เจอกันรอบหน้า
คีเกอร์มันก็จกได้นะแต่ว่าจกแล้วเก็บเดี๋ยวก็บูลลี่รถอีก
เงิน
เซลฟี่ส่งป๊า
<laughs>
บูลลี่รถนะรอบนี้นะโดนนะ
ถ้าหลอดไม่คุมกำเนิดนะเมื่อกี้คนเมื่อกี้พี่ว่าพี่ตีตายเพราะว่าแบบตัวเขาซ้อนพี่อะยังไงก็ตีขี้ร้อยเว้ยไอ้หลอดขี้หลังกูไม้เดียวเลย
อยากรู้หนีตำรวจ
จริงๆหลอดมันต้องแยกเล่นกันเว้ยคือแบบแยกกันไปเล่นเลย
ไม่
ขออนุญาตไปตีปืนที่นู่นก่อนละกัน
แบบ
ติดชัวร์
ต่างคนต่างเล่นอะ เข้าใจปะคือเราต่างคนต่างเล่นเสร็จเฮียเมื่อกี้คือเหมือนเราจะชิงแชมป์แล้วปะตอนแรก 2-2 เราชนะใช่ปะ 2-4 เราชนะเหลือบอสแมปมา 2-5 รอด ฝากบอกลูก ชาวเรือ เออ หยัด ความหยัดเลย โอ้รถ เย้กูต้องซ่อมปะเนี่ยไม่ต้องซ่อมมั้งอีกรอบเดียวหมดแล้ว ไม้เดียวจบ คือพี่หัวแข็งมากอ่ะคือกูหัวกูแข็งเป๊กอ่ะกูรับทุกไม้อ่ะเมื่อกี้แล้วกูวัดรับแล้วกูใส่รับแล้วใส่ แข็งตั้งนานไอ้หลอดตีหลังไม้เดียวเลยไม่ตีหลังด้วยเมื่อกี้คือเมื่อกี้ เขาเหลือสองคนเองเมื่อกี้หลอดต้องแยกไปเล่นตรงที่เขาชุบที่นี่บอกอะว่าเขาชุบอยู่อะหลอดต้องแยกไปเล่นตรงนู้นอะแล้วนี่ตีบ้าตรงเนี้ยกูกำลังบ้าเลยใช่หลอดแม่งคุมกำเนิด เฮียแข่งยังนี่แข่งยังน็อตอะเมื่อกี้คือแบบเป๊กอะคือแบบถ้าเอามือดีดดังเป้งเป้งเป้งอะเมื่อกี้ หลอดให้กูไม้เดียวไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ยเอาหัวเอาไหล่รับแทบตายไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนุกสนุกสนุกไอ้หลอด แต่เมื่อกี้พี่ชุบหลอดอย่างเดียวเลยนะได้ชุบหลอดไปกี่ตอนแรกพี่มี AD ฮะชุบหลอดไปประมาณ7ป่ะ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่าปั๊มเมื่อกี้โอ้โหถ้าเมื่อกี้ถ้าได้ปั๊มด้วยคือแบบเท่เลยเดี๋ยวขอดูก่อนเมื่อกี้พี่ตีไปกี่ตัว กูตีไป13กูตีไป13ปั๊มเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ปั๊มกูตีพังอ่ะกูลื้อหมดอ่ะ กูตีไป13ไอ้เหี้ย ตีจนท่อเมื่อกี้ ไอ้หลอดแม่งให้กูไม้เดียวเลยไอ้เหี้ย แต่ในคิวฟีดหลอดมีใจหนึ่ง เหมือนแบบปีศาจกำลังแบบข้างคุ้มข้างอ่ะแล้วโดนไม้แบบบะ โอเคอีกฝั่งน่าจะพูดว่าขอบคุณครับ <laughs> อีกฝั่งนึงน่าจะพูดว่าอ๋อขอบคุณครับที่หยุดปีศาจให้เมื่อกี้คือเอาพี่ไม่อยู่นะ ปีศาจคือแบบตัวหัวแข็งเป๊กอะ ไอ้หลอดแม่งตีหลอดแม่งให้กูไม้เดียวเลยสัตว์บ้า ไอ้หนนหนนยืนดีใจอยู่ข้างหลังกูยังชอบเลย หนนใครวะ แก๊งเรายืนภูมิใจอยู่ข้างหลัง ไอ้กูยังชอบเลยสัส
ปูนแถวท่าเรือจกได้นะใครจกมาจกได้นะ
หมดละ ใจเย็นเปิดให้แล้วมันยังไม่ขึ้น ใจเย็นมันยังไม่ขึ้นเปิดให้แล้วเปิดให้แล้ว13 คิวปั๊มเดียว <laughs> ปีศาจกำลังคุ้มข้างเลย เฮีย โดนไม้เพื่อนบะเดียวไม้เดียวเลยจริงๆนะไอ้เฮียนัวต้องนานพี่นัวกับเขาต้องนานไม่ตายไอ้เหี้ยหนนอวยจนอายไอ้หนนก็หูยพี่ไม่โคตรรู้ดูดิเขาเอาโอ้โหเรื่องคนเดียวแล้วไอ้เหี้ยกูก็เล่นกูก็เพ่งสมาธิอยู่ไอ้นั่นก็หูยมึงต้องมาดูมึงต้องมาดูกูยังชอบเลยพลังอวยรู้แล้วแหละให้มึงจบให้แบบเขาเรียกอะไรให้จบไฟก่อนแล้วค่อยอวยได้ปะไอ้เหี้ยมึงก็อวยกูแล้วกูไม่ตายไงกูยังอยู่ในวอไงกูก็ต้องฟังอุ้ยอุ้ยรอดจ่อยอุ้ยอุ้ย กู เหี้ย คนสู้ก็สู้ เฮียคนอวยก็อวย ไอ้หลอดก็ <laughs> ไม่เป็นไรซีเรียส คิดดูดิเฮีย คือพี่ชุบตอนแรกพี่มี AD 5พี่ชุบหลอดไปจนหมดอะเกือบหมดอะชุบหลอดไปน่าจะ5รอบมั้ง ตีกับสีแดงอะชุบหลอดไป2ตีกับสีเทาชุบหลอดไปอีก1ตีกับอันนี้ชุบหลอดไปอีก1 4แน่ๆคือ4แล้วเปิดย้อนหลังให้แล้วนะ ขอแบบเท่ๆเลยเข้าใจปั๊มเมื่อกี้ มีแค่ไม้เพื่อนที่มีแค่ไม้เพื่อนเท่านั้นที่เอาปีศาจลง <laughs> อวยจนเสียคนก็เพื่อนนี่แหละ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ